สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Khanistta ศรีพลอยนะคะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการทำ PowerPoint ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนะคะ เราเลือกภาพการสร้างภาพนิ่งนะคะ ตามภาพที่เราต้องการ อย่างเช่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกทำอันที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์ว่าเราจะทำหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ อย่างเช่นเราจะทำเรื่องความหมายของคอมพิวเตอร์นะคะ เราสามารถกำหนดขนาดได้นะคะ ที่ตัวนี้นะคะ สามารถกำหนดขนาดว่าเราจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ แล้วส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวหนานะคะ อย่างนี้ แล้วเราก็เลือกสีตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราชอบสีไหน เราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ ว่าเราจะให้มันอยู่ตรงส่วนตรงไหน อย่างเช่นตรงนี้นะคะ และส่วนช่องนี้ก็คือพิมพ์นะคะ ความหมาย จะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ใส่สี หรือขนาด เพื่อทำให้เรามองเห็นภาพนะคะ เห็นตัวหนังสือนะคะ และมาตกแต่งด้วยภาพพื้นหลังนะคะ คือคลิกขวาจัดรูปแบบพื้นหลัง แล้วก็คลิกเลือกการเติมรูปภาพหรือพื้นผิวนะคะ เลือกจากแฟ้มนะคะ เลือกรูปภาพตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราชอบรูปภาพแบบไหน อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็กดแทรกขึ้นมาแล้วปิดค่ะ ส่วนภาพภาพที่สองนะคะ ก็พิมพ์ไปนะคะ ตามที่เราต้องการว่าเราจะพิมพ์เรื่องอะไร ส่วนวางรูปภาพนะคะ ภาพพื้นหลังเราก็คลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าเราต้องการ ที่จะให้รูปภาพทั้งหมดเหมือนกันนะคะ ในทุกสไลด์นะคะ เราก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการเลยนะคะ ว่าเราต้องการรูปภาพแบบไหน อย่างเช่นภาพนี้นะคะ เราก็คลิก แล้วก็แทรกขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราอยากได้ทั้งหมดนะคะ ทุกสไลด์ทุกภาพที่เราต้องการ เราก็คลิกที่การนำไปใช้ทั้งหมด นะคะ แล้วปิดค่ะ แล้วภาพทุกภาพนะคะ ของเราก็จะเป็นเหมือนกันหมดทุกภาพนะคะ ทั้งอันที่หนึ่งที่สองและอันต่อไปอะค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ